สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่บันดงดอกไม้พี่น้อง มาตลาดนัดกับน้องแคท มาสองคนพี่น้องเอ้ย มาหอดหวยพะวาอัน มาหอดหวยพากันลงบัดนี้เฮาน่ะจูงเอาทั้งจูงทั้งเบิ้นรถ เบิ้นบัดจูงเบิ้นไปเนาะ รถมันไปไวบัดถิ่มรถรถล้มปางงางเนี่ยเข้มหวย ถามหนูน้อยว่าสิเอาหยังหนูน้อยว่าเอาการ์ตูนของเล่นว่าซั่น เฮามางวดก่อนน่ะบ่มีมางวดนี้มี โชคดีหนูน้อยสิได้ ร้านของเล่น ตลาดนัดบ้านดงวันอังคาร
ให้อันนี้หน่อยเอาน้ำหัวเสือมาส่งให้เด้อแก๊สหนึ่ง
นิดบ่นั่นน่ะ
มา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 ซื้อมาอันนี้ซอยแน่นี่มาคั่วกับกบนี่มา
กบนะธงมันขาดมันสิไปแล้วนะ นั่น เออนั่นนั่นมือนั่นแล้ว เรียกออกมาก่อน น้องแคทเป็นอัน เป็นทัวร์บัด โอ้โอ้โทษโทษพี่น้อง เสื้อผ้า เสื้อเวียดได้พี่น้องถือถือ ถือกับถือปานใดสาวสามสิบพันนี่แหละ อืม ส่ง ตัวเท่าไหร่นะเฮ้ย <laughs> ไหมนะ ปิ่นมาดูทางหน้า
น้อยบ่
น้อยอยู่เฮ้ย หาเบิ่งไหมสีสีเทานั่นเด้นะ
ได้
ส่งบ่น่ะ
อ่า
ร้านเวียดพี่น้อง อันนี้ผู้ชายคนนี้เป็นเวียดนาม <laughs> เพิ่นน้องแคทสิซื้อเสื้อมาให้น้องไหม ยังน้อยอยู่เฮ้ย เบิ่งเบิ่งปิ่นมาดูค่ะ เออพอดีอยู่ แต่ว่าปีหน้านุ่งบ่ได้ได เอาเผื่อไว้โลด ร้านขายหมูอันนี้บ้านสาวจอยเนาะบ้านน้องแต่ ใกล้ๆฝั่งโค้งพี่น้อง ขายของก็ สิ่งของมันก็เอามาจากฝั่งไทย
ใช้
เอาอยู่
มันมีแต่ตัวน้อย
กางเกงยีนให้หนูหน่อยเด้เนาะ วัยรุ่นอีกได้เฮ้ยกางเกงตัวนี้ นี่
บ่มัก
คนละเพื่อง สีคนละข้าง
ไม่ได้แล้ว
นี่ถามผู้เจ้าเพิ่น ผู้ชายใส่หมวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสื้อให้เอื้อยก่อนตัวหนึ่ง
ใหญ่โพดอันนั้นเนาะเฮ้ย เออคืองามอยู่
เอาเสื้อให้เอื้อยก่อนตัว
ยังน้อยอยู่ได้นะ หักใส่นะใส่ได้แต่ปีนี้
ยอย สิเอาอยู่เสื้อนี่ลูก
พ่อนุ่งอยู่ งามได้เนาะสีนะ
เอาสีหยังจ้ะ เอาแมวตัวหนึ่ง
เอออันนี้แล้วงามเออเออ ตัวเท่าไรเสือน่ะ สองสีนี่ เออตัวน่ะก็งามเฮ้ย
เอาตัวนี้เนาะเดียวตัวเดียวเนาะ
เออเออเออมันมีหมวกเท่าไรก็
ร้อยเศร้าสบ ร้อยเศร้า
ร้อยซาว ร้อยซาว เวียดทำไมขายแพงจังวะสัน เอาสองตัวบ่
บ่จำเบิ่งตัวนี้ตัวนี้น่ากว่านะ
เออเอาตัวน้านี่แล้ว เออมันนุ่มเอาลูก
อ่ะ
เวียดขี้ที่ขี้ทีเนาะ
เสื้อให้น้องใหม่
หมากไหม ใช่ เออ เอาโลหนึ่ง
เออ
เอาโลหนึ่ง
เอาโลหนึ่งบอก
แม่น้องเทน สั่งปลาหมึก โลหนึ่ง ซ่อนทงหาแหน่เมื่อไกล โลละร้อยปลาหมึก
กุ้งได้บ่บ่ร้อย
บ่
ลงราคา
บ่ได้เอา
ขอบใจ จะได้ซื้อเมื่อไก่น้ำละเลยเด้ปะ อันนี้ก็มีเด้อ
อืม
ก็เลือดเมื่อต้มเปียก
องุ่นโลเท่าไหร่
องุ่นโลละ ไล่เม็ด มันแข็ง แบบหวานเลยน่ะ
โอ้แป๊บนึง ได้บ่เฮาสั่งเบอร์เก้านะ บ่มี
จบเลยเธอ
บ่ได้จ้อย สั่งว่าสั่งไปพอน้องมิ้นพี่น้อง
รู้สึกยังแคบ
โอ้ บ่มีซ้ำพอน้องมิ้นบ่ได้จ้อย
ส่งตัวอย่างนี้ บ่ชื่อมัน
เอามาเลยเฮาสั่งนะ
มื้อนี้บ่ซื้อเครื่อง
ตัวเฮาสั่งนะมาแล้ว เบอร์หยัง
เพราะมันหอดแต่สามสิบสอง ถ้าตัวนี้หอดสามสิบสี่หอดสามสิบหก สั่งเขามาให้อยู่
สิซื้อกางเกงไปให้บ่าวไข่
ตัวนี้ซื้อ
เฮาซื้อเมื่อแล้วสีนี่น่ะ เฮาซื้อเมื่อแล้ว
ซื้อข้านก่อนนะไปแล้วมันบ่ผู้ดีบอก
มีของกินหลายอยู่เด้อพี่น้อง หมูกระทะก็มี หาก็ได้ปลาหมึกโลหนึ่งพี่น้อง ว่าสิมาซื้อกางเกงให้พ่อน้องมินแต่ว่ามันบ่มี บ่มีเบอร์
เดี๋ยว
ไหนแล้ว
สีหมักค่ะ เบอร์สาม
อันนี้ อันนี้สีหมักนะ
สามสิบกะเลิงเลยได้ สามสิบกะเลิงแล้ว นี่
กระเป๋า
บัวรอไปได้แล้ววัน
มักอีกเลยซื้อให้ไผ ยังสิออกไปซื้อของเล่นให้ลูกน้อยอยู่จังสิมื้อ
เอามาเฮ้ยเสือโมไหม เดี๋ยวเธอสิไปลงถึง
<laughs> เดี๋ยวจะไปลงถิ่มขึ้นรถ
สิหาย
<laughs> หมากระถูกหมูกระทะ อืมหมักพริกโพดโพหมักพริก ปุ่นก็มี ยำก็มี
เดี๋ยวมันไปถ่ายอยู่รถไปเด้อบัดนี้นะ
กุ้งลงหมดเลยเนาะ
เออ
เอามอง
หาเบิ่งหมักองุ่นก่อน แบบอยู่เมืองไทยเลยเขาเจ้าเฮ็ดใส่ถุงขาย เนาะ
อืม
หมักเล่นหมักนาว
ถุงเท่าไหร่
ประมาณยี่สิบบาท คันบ่คันบ่เกิน
เอาไปเบิ่งเอามา
มื้อน่ะก็ซื้อตื้มเด้อมื้อนี่
เอา
หอยยังนะ อืม องุ่นหมากใหญ่ๆนะจะว่าส้มบ่จังเนาะ หมากสีดำน่ะส้มบ่
หวานไหน มึงไปค่ะไข่ซิมก่อน
โลเท่าไหร่
อร่อยเดียว บ่ส่ง
<laughs> พิสูจน์มันกันนะ
พิสูจน์เองอะ สมบ้านๆชิมเบิ่งจ้ะ เป็นซองรสสมบ้าน มันบ่ได้สม
เอาโลหนึ่งเนาะ
เต็มเลยที่ปกติ
ผสมได้บ่
ตัวนี้บ่
โลเท่าไหร่ตัวน้อย
ประมาณร้อยสิบบาท
อืม
เป็นสิบบาทบ่ตัว
ตัวร้อยสิบกับร้อยหนึ่งสิให้เราผสม <laughs> ไม่ได้แล้ว สีเมื่อเลยพี่น้องบ้านนี้ ซื้อของเล่นเมื่อให้หนูหน่อยก่อน สั่งบ่ได้เมื่อก็ถามหาแล้ว เรื่องให้ดูเฮ้ยใช้แอนนาอีหยังน่ะ
อันนี้อีหยัง เดี๋ยว
ของเล่นเป็นธงอยู่ผู้เด้เฮ้ยผู้
ใช่
ผู้กินผู้อยู่ในผู้ นี่ได้วางหลุมนะ
เอลซ่าหากว่า
มีบ่เอลซ่าแอนนา
เอาระบบหูจ้าคนเด็กน้อยหูจ้าคนสามเด็กน้อย
เอลซ่าแอนนามีบ่
เอ็นนา
เอสาเอ็นนาเดตุตู
ใช่
เอซ่ามีแต่รถไฟมันนั่นแหละ
อันในธงในมือจะได้เป็นอะไรนะ
พวกนี้เท่าใดเนี่ย
ตัวตัวลุ่มนั่น
ตัวนี้ร้อยหนึ่ง
บาทร้อยหนึ่งบ่ได้กินหยังได้หนูน้อยเว้ย
อ่า
หนูน้อยเว้ยร้อยหนึ่งบ่ได้กินหยัง
มันบอกว่าให้เอาเอลซ่ากับแอนนา
แบบนึงอะเด้แบบแบบเป็นกล่องอะเด้ตู กล่องบาร์บี้งามๆ
ว่าพี่เป็นกล่อง
มันมีแก๊สอยู่นะคนนี้บุได้เครื่องกล่องออก
เดี๋ยวเต็มอยู่นั่นน่ะ
แพงละร้อยละร้อยร้อยหนึ่งบ่ได้กินหยังเด้อหนูน้อย
แล้วเบิ่งดูกล่องที่เอสาเอ็นนานะ
หนึ่ง
กล่องสีฟ้า
ใช่ โมแม่นอันน่ะ
ได้มีเฮือนมีหยังขนาดเลย
เบิดที่เป็นแผ่นนี่
เดี๋ยวพี่น้องพักกล้องก่อนแป๊บนึง ได้กระตุ้นได้กระตุ้นกล่องหนึ่งพี่น้อง กระตุ้นกล่องหนึ่งราคาแปดสิบบาทไม่ได้กินหยัง นี่นี่ <laughs> สีม่วงอีก ขาน้องแคทกำลังเข้าใน นี่พี่น้องได้เลย แปดสิบบาท พอแบบเมื่อกะที่บริถามหาเนาะกองผาก็เลยซื้อให้ อำลาพาจากเลยพี่น้องสิได้เมื่อแล้วบัดนี้ อยู่ดีมีแฮงมาจุกุทุกคนเด้อ ก็มาขอบใจละลายที่เข้ามาเบิ่ง คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี